สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ #tag tag tag EP ที่ 592 ค่ะ เป็นดราม่าร้อนที่เพิ่งเสิร์ฟวันนี้เลยค่ะ เมื่อร้านอาหารแห่งหนึ่งในพิษณุโลก ได้ทำการโพสต์ขอร้องให้อินฟลูทั้งหลายที่จะไปรีวิว ขอว่าอย่ามากินฟรีแลกรีวิวเลย ทางร้านมีต้นทุนเยอะนะทำเอาหลายๆคนเนี่ยถล่มด่าอินฟลูที่ไปรีวิวรอบนี้กันกระจัดกระจายเลยค่ะ ก่อนที่ทางอินฟลูจะออกมาชี้แจงว่าจริงๆ ทางทีมงานขอจ่ายเงินแล้วนะ แต่ทางร้านต่างหากที่บอกว่าไม่ต้องจ่ายเป็น complimentary แล้วก็ขอโทษร้านไปหลายครั้งแล้วด้วยที่ร้านเอามาโพสต์นี่คือต้องการอะไรเหรอ งานนี้ก็เลยเป็นดราม่าเพราะว่าข้อมูลทั้งสองฝ่ายไม่ตรงกันเลย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเรื่องราวมันเป็นยังไงก็ไปฟังกันใน #อินฟลูกินฟรีค่ะ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวมันเริ่มจากร้านอาหารเช้าแห่งหนึ่งในพิษณุโลกได้ทำการโพสต์ในเพจร้านของตัวเองนะคะ ตัดพ้อเรื่องว่ามีอินฟลูมาขอกินฟรีแลกกับการรีวิว ใจความโดยสรุปคือ เรื่องนี้อย่าว่าเราเรื่องมากเลยนะคะ ร้านเราขอปฏิเสธอินฟลูที่ตั้งใจมารีวิวเพื่อหวังทานฟรี เราเป็นร้านเล็กๆ ไม่ได้หวัง mass ตั้งใจจะโตอย่างช้าๆ แต่มั่นคง เราถึงยังไม่จ้างอินฟลูดังนั้นเวลามีนักรีวิวที่น่ารักเข้าหาเราเราจะรู้สึกดีมากๆ ถ้ามีจังหวะได้คุยกันถูกคอ เรามี compliment ให้โดยไม่ต้องเอ่ยปากขอ ซึ่งเราเจอแต่คนน่ารัก เชื่อว่าทุกเพจที่เคยมาจะรู้ แต่วันนี้เจอส่วนน้อย ไม่บอกว่าเพจไหนแต่อยู่ในพิษณุโลก รายละเอียดคือวันที่ 19 สิงหาคม มีคนโทรมาในนามของกทจ แคมเปญ Gastronomy Tourism ซึ่งร้านได้เคยเข้าร่วมอบรมและมีชื่อติดใน list รีวิว เลยจะมาขอถ่ายรูปอาหาร 2-3 เมนู และจะนัดวันเวลากันอีกครั้ง ทางร้านแจ้งไปว่าวันที่ 19 ถึง 23 ร้านจะปิดนะ เปิดอีกที 24 ยังไงโทรมานัดเวลาด้วย แล้ววันนี้วันที่ 24 เพิ่งโทรมาตอน 8 โมง เพื่อขอเข้ามาถ่ายทำตอน 9 โมง ค่อนข้างกระชั้นชิดสำหรับงานที่ควรนัดเวลาล่วงหน้า และตรงกับช่วง peak hour ของร้านพอดี แต่ร้านเห็นว่าจะถ่ายแค่ 2-3 รูปเลยโอเค แต่ถ่ายจริงกลับเป็นวิดีโอ production ขนาดย่อมๆ ต้องการให้ร้านมี action จัดท่าทางเตรียมเสิร์ฟ เปลี่ยนมุมถ่ายเดิมซ้ำๆหลายรอบ ต้องใช้เวลานานกว่าที่คิด ทำให้ลูกค้าไม่สะดวกต้องรอออเดอร์นาน ขออภัยลูกค้าหลายท่านในความไม่สะดวกด้วย ที่เซอร์ไพรส์คือตอนเช็คบิลทางเพจแจ้งว่า นึกว่าเมนูที่ยกมาให้ถ่ายทางร้านจะ support ให้ อันนี้เราคิดว่าไม่ถูกต้องพูดกันให้เข้าใจ เราไม่ได้เป็นคนจ้างคุณมา นี่คุณขอมาถ่ายโดยไม่ได้แจ้งล่วงหน้าสักคำว่าขอให้เรา support ค่าอาหาร มันเหมือนมักมือชกนะคะ แถมยังเคลมว่ามาในนามโปรเจกต์ของกทจอีก แน่นอนว่าโครงการแบบนี้มี budget มาให้แหละ หรือต่อให้ไม่มีจริงๆ อย่างน้อยก็ควรแจ้งล่วงหน้า หรือให้กทจทำหนังสือมาก็ได้ ว่าไม่มีงบแต่อยากโปรโมทช่วยผู้ประกอบการ ถ้าเป็นแบบนั้นจะยินดีช่วยเต็มที่ วันนี้เราเกรงใจลูกค้าที่นั่งอยู่ จึงตัดสินใจยกให้บิลหนึ่งวงเล็บมี 2 บิลเป็น compliment เห็นแก่กทจที่จัดงานให้ผู้ประกอบการตัวเล็กๆ อย่างเราได้เข้าอบรมฟรี นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่เคยเกิดขึ้นแล้วกับหลายร้าน อยากบอกนักรีวิวทุกท่าน ในฐานะเจ้าของธุรกิจพวกเรายินดีต้อนรับท่าน และจะ treat you very well เหมือนลูกค้าของเราขอให้สั่งเมนูที่อยากทานชำระเงินค่าอาหารเหมือนลูกค้า ส่วนที่ทางร้านจะ compliment เช่นแถมหรือให้ส่วนลดก็ขอให้ขึ้นอยู่กับความน่ารักของคุณและน้ำใจของทางร้านนะคะ ถ้าต้องการ support เป็นกรณีพิเศษ ให้เข้ามาคุยด้วยตัวเองทำหนังสือเข้ามาว่ามาจากหน่วยงานไหนมี objective อย่างไรมี KPI อย่างไร เดี๋ยวเจ้าของร้านจะประเมินเองค่ะว่าคุ้มที่จะให้หรือไม่ ต่อให้เพจดังขนาดไหน อินฟลูมีคนตามเยอะขนาดไหนก็ไม่มีสิทธิ์ขออาหารกินฟรีนะคะ ทุกธุรกิจมีต้นทุน ถ้าไม่พร้อมจ่ายค่าอาหารก็อย่าหาทำธุรกิจรีวิวเลยค่ะ มันจะ toxic กันไปเปล่าๆ #ร้านรับบทนางร้ายอีกแล้วนะ หลังจากโพสต์นี้ออกไปค่ะ หลายคนก็ตามด่าเราอินฟลูกันตรึมเลยค่ะ เพราะว่าปัญหาเรื่องของการไปรีวิวแล้วขอแลกกินฟรีเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาที่เพิ่งเกิดขึ้นเนาะ หลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจเจ้าของร้านต่อว่าอินฟลูมากมายค่ะ จากนั้นทางร้านก็ได้มีการมาอัปเดต status เพิ่มเติมนะคะ บอกว่าในวันที่ 24 สิงหาทางเพจโทรมาบอกว่าจะขอจ่ายเงิน และขอให้ซ่อนโพสต์ลบแท็กทั้ง 2 องค์กร แต่ร้านยืนยันว่าจะไม่ลบจนกว่าจะมีการขอโทษและชี้แจงว่าผิดพลาดตรงไหน วงเล็บส่วนตัวคิดว่าต้นสังกัดควรทราบเพราะมีผลต่อ perception ขององค์กร และทางเราไม่รับเงินคืนเพราะตั้งใจให้เป็น compliment ไปแล้ว ขอให้เป็น lessons learned ของนักรีวิวทุกท่านแล้วกันนะคะ ชาวเน็ตก็ยังเข้าไปให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องค่ะว่าเจ้าของร้านทำถูกแล้ว ต้องสร้างบทเรียนให้กับคนพวกนี้บ้าง จนกระทั่งมีอินฟลูท่านหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ได้ออกมาชี้แจงเหตุการณ์อีกฝั่งหนึ่งค่ะ บอกว่าเรื่องจริงอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบที่ร้านพูดเลยนะ ใจความโดยสรุปคือ 1. ร้านได้ไปลงชื่อร่วมในโครงการอบรมฟรี ถ่ายฟรี โปรโมทฟรี ถ้าร้านไม่อยากให้โปรโมทจะไปลงชื่อทำไม 2. ทางเพจไม่ได้เพิ่งโทรไปตอน 8 โมงแล้วเข้าไปร้านตอน 9 โมง เคยติดต่อไปก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าร้านไม่สะดวกจริงๆ ก็สามารถ cancel ได้ แต่ทางร้านไม่ได้ cancel จริงๆกำหนดถ่ายคือวันที่ 20 ถึง 23 แต่ร้านแจ้งว่าเปิดวันที่ 24 การไปถ่ายทำครั้งนี้จึงเป็นการถ่ายร้านนี้โดยเฉพาะ เป็นการเก็บตกให้และทุกคนต้องสละเวลาไป 3. ขณะถ่ายทำมีลูกค้าเดินเข้ามาใช้บริการ 1 คน ตอนเราจะกลับมีอีก 1 คน ตอนถ่ายไม่ได้มีการรบกวนลูกค้าท่านอื่นเลย เรื่องวิดีโอเราอยากให้วิดีโอออกมาดูน่าสนใจที่สุด จึงรบกวนเจ้าของร้านถ่ายตอนเสิร์ฟอาหารและรินน้ำใส่แก้ว ใช้เวลาประมาณ 10 นาที วงเล็บถ่ายสำรอง 3 เทค อาหารที่ทางร้านจัดมาให้ถ่ายมี 3 ชุด ราคารวมกัน 300 กว่าบาท และทางเราได้อุดหนุนทางร้านสั่งกลับบ้านอีก 900 บาท ซึ่งบิลนี้เราจ่ายเองตั้งแต่แรก ทางร้านจงใจไม่พูดถึงเรื่องนี้ แต่จงใจใช้คำพูดให้เข้าใจผิดว่าเราสั่งเยอะเราไม่จ่ายเงิน เรื่องค่าอาหารที่ใช้ตอนถ่ายทำตอนแรกทีมงานเข้าใจผิดว่าทางร้านจะ support แต่ทีมงานก็ได้ขอโทษทางร้านและขอจ่ายเงินตั้งแต่อยู่ในร้านแล้ว แต่ทางร้านบอกว่าไม่เป็นไรเป็น compliment ไป ซึ่งกรณีนี้ทางร้านสามารถแจ้งเราตรงๆ ได้ตั้งแต่แรกว่าไม่สะดวก แต่กลับไม่ทำกลับมาโพสต์ด่าในโซเชียลมีเดียแล้วที่จะให้เราออกไปขอโทษคือขอโทษเรื่องอะไร ขอโทษประเด็นไหน ไม่เข้าใจว่าต้องการอะไรเราไม่ใช่ลูกค้าหรอ สุดท้ายคือทางเพจได้มีการโทรไปขอโทษ อธิบายและขอจ่ายค่าเสียหายแล้ว แต่ทางร้านก็ไม่รับ พยายามบีบจะให้หาคนมารับผิดชอบในสิ่งที่เขาโพสต์ในดราม่าที่เขาสร้างขึ้นเอง ต่อมาค่ะทาง YEC กลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่หอการค้าจังหวัดพิษณุโลกก็ได้ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมนะคะ ว่าบรรดาอินฟลูที่ไปรีวิวร้านอาหารต่างๆในโครงการนี้ไม่ได้รับค่าตอบแทนนะ เป็นการรีวิวที่ไปจิตอาสาเฉยๆ และโครงการนี้จริงๆกำหนดการถ่ายทำมันคือวันที่ 20 ถึง 23 เท่านั้นนะคะ สรุปคือที่ไปถ่ายร้านนั้นน่ะ 24 อ่ะมันเลยเวลาการทำงานไปแล้ว แต่ว่าทีมงานรู้สึกว่าอยากถ่ายให้ครบ ไม่อยากให้มีร้านไหนตกหล่นก็เลยออกไปถ่ายเก็บให้เป็นพิเศษนะ ต่อมาเป็นการชี้แจงจากเพจพิษณุโลกจัดเต็มค่ะ เป็นเพจที่ไปถ่ายร้านอาหารต่างๆเนี่ยแหละ ได้ออกมาชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า ได้รับการติดต่องานจาก Organize ตั้งแต่กลางเดือนสิงหาให้มาถ่ายทำคลิปเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงอาหาร 30 ร้าน ทราบมาว่าร้านที่เป็นผู้ประกอบการคือร้านที่ลงทะเบียนไว้แล้ว แต่ Organize ไม่ได้แจ้งว่าต้องนำค่าอาหารมาเบิกกับ Organize เวลาไปร้านอื่นตลอดมา 29 ร้าน ทางเพจจะให้คิดแยกระหว่างอาหารที่ถ่ายทำกับอาหารที่ทางเพจสั่งกินกันเอง แต่ว่าทุกร้านมักจะปฏิเสธและจ่ายบิลให้ทั้งสองส่วน พอมาถึงร้านอาหารที่เกิดขึ้นเลยเข้าใจว่าร้านนี้ก็เหมือนกันจึงจ่ายแค่ส่วนที่ทีมงานสั่งเอง แต่ร้านแจ้งว่ายังจ่ายค่าอาหารไม่ครบ เพราะยังไม่ได้จ่ายค่าอาหารในส่วนที่ถ่ายทำทางเพจที่เข้าใจว่าทางร้านจะ support เหมือนร้านอื่นเลยพูดไปว่าขอโทษครับผมเข้าใจผิดว่าทางร้านจะ support รีวิวให้ แล้วก็ทำการสแกน QR code รอทางร้านแจ้งยอดเงิน แต่ทางร้านบอกว่าไม่เป็นไรเป็น compliment ไป ทีมงานก็ขอบคุณและขอโทษอีกครั้งที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจครั้งนี้ จุดนี้ต้องขอโทษจริงๆที่ไม่ทราบว่าทางร้านไม่เต็มใจ สามารถให้ร้านเปิดกล้องวงจรปิดได้ว่าทางเราตั้งใจจะจ่ายค่าอาหารทันทีที่ทางร้านแจ้งว่าไม่ได้ support และสีหน้าของทางเราก็ไม่ได้ต้องการจะกินฟรีอะไรเลยนางแบบนายแบบที่มาถ่ายเป็นงานอาสาไม่ได้ค่าตอบแทนใดๆ เรื่องระยะเวลาทีมงานได้รับงานเมื่อกลางสิงหาเลยติดต่อร้านไปเมื่อวันที่ 19 สิงหา ทางร้านบอกว่าไม่สะดวกช่วงวันที่ 20-23 ซึ่งเป็นช่วงกำหนดการการถ่ายคลิปเลยขอเป็น 24 เราสอบถามทางร้านว่าสะดวกให้เข้าไปตอนกี่โมง ร้านบอกว่าเปิดตั้งแต่เช้าเข้ามาได้เลย วันที่ 24 ก็เลยโทรไปย้ำอีกรอบตอน 8 โมงว่าร้านยังสะดวกไหม ถ้าสะดวกจะเข้าไปตอน 9 โมง ซึ่งทางร้านก็ตกลง ทีมงานเลยเข้าใจว่าทางร้านสะดวกให้เข้าไปในเวลาดังกล่าวเพราะโทรถามแล้ว ส่วนเรื่องที่ร้านบอกว่าเราจะเข้าไปถ่ายรูปแค่ 2-3 รูปนั้นไม่จริง ทางเพจไม่เคยพูด หลังจากร้านโพสต์ร้านได้มีการแท็กตัวองค์กรต่างๆ มากมายทำให้ทางเพจต้องโทรไปอธิบายกับองค์กร และได้ขอความเห็นใจจากทางร้านเพราะโครงการนี้ทุกคนตั้งใจกันจริง ๆ บางคนปิดร้านมาถ่ายให้ บางคนขับรถมาถ่ายให้ฟรีๆเป็นร้อยโลเพื่อหาร้านต่างๆ หลายคนมาช่วยกันด้วยใจจริงๆ ขอให้ลบโพสต์ได้ไหม หรือถ้าไม่ลบโพสต์ก็ขอให้ลบแท็กองค์กรต่างๆ แต่ทางร้านยืนยันว่าจะต้องมีหน่วยงานออกมารับผิดชอบในพื้นที่สื่อของทางร้าน เราขอปฏิเสธว่าเราไม่ใช่อินฟลูที่อยากกินฟรี ขออภัยเรื่องการเข้าใจผิดในการสื่อสาร ยืนยันว่าเปิดเพจมา 10 ปี ไม่เคยขอใครกินฟรี ร้านที่เป็นดราม่ารอบนี้ตนเคยไปทำรีวิวให้ตั้งแต่ร้านเปิดใหม่ๆ ตอนนั้นแสดงความจริงใจว่าจะขอจ่ายเงิน แต่เจ้าของร้านน่ารักมาก และบอกว่าจะขอออกค่าใช้จ่ายให้บอกตรงๆประทับใจมาก ทางเรามองว่าร้านทุกร้านเป็น partner ทุกคนกำลังช่วยกันสร้างเส้นทางการกินในพิษณุโลก อยากให้มีการสื่อสารกันตรงๆ นี่เป็นเรื่องภาพรวมของจังหวัด ไม่อยากให้จังหวัดมีภาพไม่ดีเผยแพร่ออกไป ไม่แน่ใจว่าเจตนาของทางร้านคืออะไร อยากให้เราแก้ไขยังไง ถ้าอยากให้เราได้บทเรียนเราได้แล้ว ครั้งหน้าเราจะทำงานให้รัดกุมมากขึ้น ทำทุกอย่างเป็นลายลักษณ์อักษร แต่เรื่องความตั้งใจเราไม่เคยอยากไปกินฟรี เป็นเหตุการณ์ที่เสียใจที่สุดในชีวิต แต่จะยังตั้งใจทำงานที่รักต่อไป หลังจากการออกมาชี้แจงของอินฟูแล้วก็ทางเพจค่ะ คดีมันก็เหมือนจะพลิกนะเพราะว่าหลาย ๆ อย่างที่ทางร้านแจ้งอ่ะมันเหมือนทางร้านแจ้งไม่หมด อย่างเช่น ทางร้านไม่ได้แจ้งว่าทีมงานมีการสั่งอาหารกลับบ้านอีก 900 บาท และแยกชำระเอง ไม่ได้แจ้งว่าทีมงานขอโทษ แล้วก็ขอจ่ายเงินทันทีที่รู้ว่าเข้าใจผิด ไม่ได้แจ้งทีมงานว่าช่วงนั้นเป็น peak hour ของทางร้านหรือขอเลื่อนเวลาถ่าย ที่สำคัญที่สุดคือหลายคนมองว่าทำไมทางร้านไม่ยอมคุยกับทีมงานตรงๆตรงนั้น แต่เลือกที่จะเอามาโพสต์ประจานในเมื่อตัวเองเป็นคนให้ compliment เขาเอง คือหลายอย่างที่ร้านโพสต์มันทำให้ ดูว่าทีมงานเป็นตัวร้ายมาขอกินฟรีซึ่งถ้าเรื่องราวมันเป็นในมุมที่ทีมงานเล่าอ่ะมันก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่ามาขอกินฟรีเท่าไหร่นะดังนั้นค่ะรถทัวร์ก็เลยเลี้ยวกลับไปหาทางร้านนะคะหลายคนถามว่าก็ทางร้านเป็นคนลงทะเบียนร่วมโปรโมทเองแปลว่ารู้อยู่แล้วไม่ใช่หรอว่าจะต้องมีการถ่ายทำและจริงๆถ้าไม่สะดวกทางร้านแจ้งว่าไม่สะดวกก็ได้ทางร้านบอกว่าเสียหายแต่จริงๆ production ก็มีต้นทุนสูงเหมือนกันงานนี้เหมือนเป็นงานอาสาที่หลายคนเข้ามาช่วยฟังแล้วเห็นใจอินฟลูทำงานฟรีแต่โดนด้อยค่าว่ามาขอกินฟรีทางร้านดูใจแคบไปหน่อยทางร้านใช้คำพูดเหมือนตัวเองเป็นเหยื่อแต่โพสต์เล่าไม่หมดทำคนอ่านเข้าใจผิดไปไกลมากถ้าไม่มีคนออกมาโพสต์ก็จะไม่รู้เลยว่าความจริงเป็นอย่างไรมีการไล่แท็กหน่วยงานต่างๆทั้งที่เพจก็ขอโทษแล้วทั้งในร้านและโทรไปขอโทษไม่เข้าใจว่าร้านต้องการอะไรแล้วก็เหมือนเดิมค่ะที่สำคัญที่ชาวเน็ตไม่โอเคที่สุดก็คือถ้าทางร้านไม่โอเคก็แค่บอกกับทีมงานไปตรงๆตรงนั้นก็ได้แต่เลือกที่จะเอามาโพสต์ประจานเหตุผลคืออะไรหลังจากกระแสทัวร์มันลงแรงขึ้นค่ะทางร้านก็ได้มีการออกมาคอมเมนต์เพิ่มเติมนะคะว่า 25 สิงหาคมทางร้านขอบคุณกำลังใจจากทุกๆคนมากๆเมื่อวานที่ได้ลุกขึ้นมา protect ตัวเองและประกาศจุดยืนทางร้านโอเคแล้วต้องยอมรับว่าเราอ่อนประสบการณ์ถือเป็นบทเรียนของทางร้านเราอาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์สาวความให้ยืดยาวคิดว่าสมควรต้อง move on แล้วค่ะขอบคุณแรง support จากทุกคนอีกครั้งถ้ามีโอกาสก็เชิญไปที่ร้านนะคะจุดนี้ชาวเน็ตก็งงไปเลยค่ะคือตอนแรกเล่นใหญ่มากไม่ยอมรับคำขอโทษจะต้องมีองค์กรมารับผิดชอบและขอโทษในสื่อของทางร้านเท่านั้นอยู่ๆมาบอกว่าตอนนี้จะ move on ละสุดท้ายค่ะทางร้านได้มีการมา edit โพสต์แรกซึ่งเป็นโพสต์ต้นดราม่านะคะบอกว่าได้คุยกับพี่เจ้าของเพจแล้วเขายืนยันว่ามีงบค่าอาหารจริงๆแต่ทางเพจไม่รู้ว่ามีงบค่าอาหาร Organize ไม่ได้บอกวงเล็บสรุปงบอยู่ไหนและชินกับการที่ร้านอื่น support ให้หมดเลยคิดว่าร้านนี้จะเป็นแบบนั้นเลยพลั้งปากพูดไปว่าเมนูที่ถ่ายทางร้านไม่ได้ support หรอกครับซึ่งทางร้านขอยืนยันว่าคำพูดนี้เพจไม่สมควรพูดจริงๆค่ะทางเราไม่ได้มีปัญหากับ YEC และกทจ.เลยเราถามหาความรับผิดชอบความผิดพลาดการสื่อสารของ Organize บวกเพจที่ได้รับงานมากับวิธีการทำงานที่ไม่โปรแค่นั้นเลยอันนี้ก็คือการแก้ไขโพสต์ครั้งล่าสุดนะคะและก็คิดว่าเรื่องน่าจะจบประมาณนี้ค่ะในส่วนของคอมเมนต์ทัวร์ก็ยังลงต่อไปเรื่อยๆแหละแต่เรื่องที่มันน่ากังวลสำหรับเราคือเราอ่ะมีเพื่อนที่เขาทำงานสายนี้อยู่เหมือนกันก็คือสายแบบผลักดันการท่องเที่ยวในเมืองรองอ่ะเขาก็จะคอยคิดโครงการต่างๆไปเสนอหน่วยงานราชการเพื่อของบบ้างขออนุญาตในการจัดทำบ้างขอให้ช่วยโปรโมทบ้างซึ่งลำพังอ่ะไอการทำงานจุดเนี้ยมันก็ยากมากอยู่แล้วเพราะว่าผู้ใหญ่ในราชการไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมเราจะต้องทำของใหม่ด้วยในเมื่อของเดิมก็ดีอยู่แล้วและถ้ายิ่งมีดราม่าแบบนี้การขอโครงการมันก็อาจจะยิ่งยากขึ้นไปอีกนะคะเพราะพวกผู้ใหญ่ก็อาจจะรู้สึกว่าเนี่ยเห็นปะทำของใหม่แล้วมันมีดราม่ามันเสียภาพลักษณ์จังหวัดมันไม่คุ้มเลยทำของเดิมอ่ะดีแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลของคนที่ทำงานในสายนี้เหมือนกันว่ามันอาจจะมีผลกระทบเรื่องนี้ต่อไปนะโอเคค่ะและนี่ก็เป็นสรุปจบดราม่าของ #อินฟลูกินฟรีค่ะใครมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างนะคะส่วนใครที่ชอบคลิปสรุปดราม่าสรุป แฮชแท็กแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันในแฮชแท็กหน้านะบ๊ายบาย